สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ คุณได้ Eight of Swords กลับหัวนะคะ ส่วนเขาได้ หก เหรียญนะคะไพ่ขึ้นมากลับหัว วันนี้ระมัดระวังเรื่องของการตัดสินใจนิดนึงนะคะ ตัดสินใจอะไรเนี่ยต้องทบทวนให้ดีนะคะ อย่าตัดสินใจไปตามอารมณ์ อย่าใจร้อนนะ แล้วก็ถ้าคุณกำลังรอคอยข่าวอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นเนี่ย อาจจะต้องแบบมีการ delay นิดนึงนะคะ ก็ทำใจรับไว้แล้วกัน ส่วนเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ใจเย็นใส่กันดีที่สุดนะคะ ถ้าใจร้อนเนี่ยมีโอกาสทะเลาะกันได้เลยในวันนี้เนาะ คุณถือดาบนะคะ เล่มใหญ่เลยนะคะ ส่วนแฟนเนี่ยได้หกเหรียญกลับหัว วันนี้อาจจะมีปัญหาส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์นะคะ เรื่องการเงินนะ อาจจะมีใครมาเอาเปรียบเขา ส่วนในเชิงความสัมพันธ์แล้วเนี่ยเมย์มองว่าเขาน้อยใจอยู่ เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาให้อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ อาจจะเป็นการเข้าใจผิดนะ เพราะฉะนั้นมีอะไรอะต้องคุยกันแบบใจเย็นๆ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ มีพลังงาน yes แล้วก็ new love ซึ่งก็หมายถึงว่าวันนี้พลังงานคุณไม่ค่อยดี เมย์ก็มองว่าอย่าเพิ่งไปคุยกับแฟนแล้วกัน ปล่อยให้มันดีกว่านี้ก่อน โอกาสที่ได้คืนดีกันมีนะคะ new love ก็หมายถึงการ renew ความสัมพันธ์ กลับมาให้โอกาสกันใหม่ ปรับความเข้าใจ และไพ่ yes ก็หมายถึงการที่เราสามารถจะลงเอยแบบ happy ending ได้ แต่ว่าพลังงานวันนี้ไม่ดีก็คือรอไปก่อนนะคะ อนาคตอันไกลนะ